มาพร้อมครับเปิดเบรกที่ 4 ด้วยความสนุกสนานนะครับดูมาอยู่กับพี่นะครับ
ขาวนวล
5 4 3 2 1
และนี่คือช่วง Start มา Strike
คุณผู้ชมจะสังเกตเหมือนกิกกี้กับพี่เอหรือเปล่านะดูสังเกตดูดิเดี๋ยวนี้สวยขึ้นสง่าขึ้นมีน้ำมีนวลเต่งตึงขึ้น
นะ
เออ
ไปทำอะไรมา
อะไรมาเขียวไปเนี่ย
อะไรมาเกี่ยวเนื้อเต้นตามมาทำอะไรมาทำอะไรมา
คือมันเป็นออร่าของคนใจบุญน่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มาทำงานก็เหมือนทำบุญไปด้วย แต่เนี่ยตอนนี้อยากจะทำบุญอีกอย่างหนึ่งมากเพราะว่าหลายครัวเรือนประสบภัยแล้ง
เออ อ๋อเหรอ
อยากจะได้ปิกอัพสักคันนึงอ่ะขับรถแล้วก็ไปช่วยคนภัยแล้งอะเธอ
โอ้ยโอ้ย เอ
ฮะ
นี่ไงทำเป็นปลอมที่แท้ก็จะมาขอปิกอัพพี่เออีกแล้วอ่ะ
กี้ผมก็ดูออกเนี่ยต้องถามเลยว่าเนี่ยเราทำงานร่วมกันมานี่จะ4
พูดอย่างเงี้ย
ปีแล้วเนี่ยผมถามตรงๆเลยเคยไหม
เคยได้รถพี่เอบ้างไหมเหรอ
เคยฟังผมบ้างไหม
จริงต้นหอมแกเคยฟังพี่ไหม เคยฟังพี่ไหมพี่เขาบอกว่าเราสองคนไม่ได้
เคยฟังไหมว่าเนี่ย รถปิกอัพเนี่ยเก็บเอาไว้ให้กับคนเก่งๆที่มาชนแล้วมันสไตร์
เผื่อพี่เขาเมาแดดแล้วให้เรามา
ไม่งั้นคุณต้องไปยืนเป็นพิน
อุ้ยไม่เอาอ่ะ
เป็นพี่ ให้เขาชนแล้วก็เด้งลงไป
ใช่
ทีนี้ไม่ล้มหรอก
เอาละ
ยุ่ยติดล้อ
ก็ต้องบอกเลยว่าปิกอัพเอาเก็บไว้ให้คนเก่ง
โอ๊ย มันให้เขาก็ได้
ให้คุณผู้ชม
โอเคแล้วนะไม่ต้องยืนสวยมาก แล้วคืนนี้ไม่ต้องไลฟ์อะไรเยอะ
Facebook Live นะฮะ
กำลังดีเลยเผื่อใครให้รถมา
เอาละครับถ้าท่านผู้ชมนะครับอยากได้นะครับ Isuzu D-Max X Series 1.9 DDI Blue Power 817,000 บาทก็รีบสมัครเข้ามานะครับโดยการส่ง SMS พิมพ์ชื่อนามสกุลพร้อมอายุวงเล็บข้างหลังว่ารถนะครับส่งมาที่เบอร์ 4111008 นะครับค่าบริการครั้งละ3 บาทนะครับรีบสมัครกันเข้ามาได้เลยอ่ะ
อยากเห็นหน้าคนเก่งแล้วค่ะ
งั้นอย่ารอช้าไปสตาร์ทมาสไตร์เลย
ครับ